ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมช่อง Ratchy the Animator ครับผม วันนี้เราจะมารีวิวแอนิเมชันไซไฟเรื่อง Rick and Morty กันนะครับผม ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไร จุดเด่นจุดด้อยของเรื่องมันอยู่ตรงไหน แล้วใครบ้างที่น่าจะเหมาะน่าจะชอบแอนิเมชันเรื่องนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยมาเริ่มกันเลยครับ Rick and Morty เป็น 2D Animation ที่สร้างมาเพื่อมุ่งเป้าหมายไปที่ผู้ใหญ่เป็นหลัก สร้างสรรค์โดยจัสติน ลอเรนซ์และแดน ฮาร์มอน ซึ่งพวกเขาได้แรงบันดาลใจมาจากหนัง Back to the Future ทั้ง 3 ภาค โดยซีรีส์นี้ปัจจุบันมีทั้งหมด 5 ซีซั่นด้วยกัน ซีซั่นละประมาณ 10 ตอน สำหรับคนไทยเราสามารถหาดูได้ใน HBO Go และ Netflix โดยใน Netflix เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ซีซั่นด้วยกันนะครับ ส่วน HBO Go เนี่ยจะมีถึงซีซั่นที่ 5 แล้ว เนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับครอบครัวสมิธ ครอบครัวที่เกือบจะปกติครอบครัวหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิก 4+1 คน ได้แก่เจอรี่สมิธ พ่อผู้ขี้แพ้ ขี้แหย ขี้ขลาด ผู้ไม่เคยมีอะไรดีในชีวิตเลย อลิซาเบธสมิธ แม่ผู้มีความฝันอยากจะเป็นหมอผ่าตัด แต่ต้องกลายเป็นแค่หมอผ่าตัดสำหรับม้าเพราะท้องก่อนวัยอันควรไปซะก่อน ซัมเมอร์สมิธ พี่คนโตของบ้านผู้มีนิสัยชอบผจญภัย โลดโผน ชอบเอาชนะ โดยเฉพาะเอาชนะน้องชายของเขา และสุดท้าย 2 ตัวละครเอกของเรื่อง มอร์ตี้สมิธ ลูกชายคนเล็กของบ้านผู้มีนิสัยขี้กลัวไม่มั่นใจในตัวเอง และริกซานเชส พ่อของอลิซาเบธสมิธ คุณตาของมอร์ตี้ ชายที่เรียกตัวเองว่าเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในจักรวาล โดยถึงเขาจะเป็นคนที่รักลูกสาวและหลานของเขามาก แต่การที่เขาออกเดินทางท่องพหุจักรวาลมานาน ทำให้เขากลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวไร้ศีลธรรมในหัวใจ ไม่สนใจว่าใครจะเป็นตายร้ายดียังไง ตราบใดที่เขาได้สิ่งที่ต้องการไว้ในครอบครอง
Do you think if God existed, he could do it? The answer is no. If God exists, it's f***ing me!
ใน part ของการเล่าเรื่องเนี่ย การดำเนินเนื้อเรื่องหลักจะมีแก่นสารอยู่ที่ริก ซึ่งจะชอบลากมอร์ตี้ หรือบางทีก็จะเป็นคนอื่นๆในครอบครัวของเขาเนี่ย ไปเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆที่มันอาจจะบ้าหลุดโลกเกินกว่าที่เราจะนึกคิดได้ ซึ่งบางทีก็เกิดจากการกระทำของเขาเอง หรือบางทีมันก็เกิดจากการกระทำของคนอื่นๆในบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือมอร์ตี้ โดยแต่ละตอนเนี่ยจะมี conflict เป็นของตัวเองตอนละ 1-2 เรื่องตามแบบฉบับของการ์ตูน comedy ทั่วไป อาจจะดูตลกบ้าง จิกกัดสังคมบ้าง จริงจังบ้าง ไร้สาระบ้าง แต่จริงๆแล้วแก่นสารหลักของแอนิเมชันเรื่องนี้จะเน้นไปที่การที่เราได้เห็นการพัฒนาทัศนคติและได้ค่อยๆทำความเข้าใจตัวละครในเรื่องไปในแต่ละซีซั่น การเขียนบทในเรื่องนี้จะให้ความรู้สึกเหมือนซีรีส์ Brooklyn Nine-Nine หรือ The Office ครับ ก็คือในบางตอนเนี่ย conflict ก็จะค่อนข้างเบาบางจนค่อนไปทางไร้สาระเลย แต่ก็อาจจะทิ้งปมบางอย่างเล็กๆไว้ หรือในขณะเดียวกันบางตอนเนี่ย conflict ของเรื่องก็จะหนักหนาสาหัสมากๆ ซีเรียสมากๆ แต่ก็อาจจะไม่ได้ผูกพูดถึงเลยไปอีก1หรือ2ซีซั่น ขึ้นอยู่กับว่าคนเขียนบทเนี่ยอยากจะหยิบ conflict นี้มาเล่าต่อหรือเปล่า แล้วจะเอามาเล่าต่อตอนไหน แต่ที่มีความเหมือนกันเลยก็คือในช่วงเนื้อหา 1-2 ตอนท้ายของแต่ละซีซั่นเนี่ยจะถูกเอามาวางให้เป็นเนื้อเรื่องที่ต่อไปถึงซีซั่นต่อไป ก็คือจะเป็นตอนที่จะเล่าเรื่องต่อกัน และค่อนข้างจะเป็น conflict ที่จริงจัง แล้วก็มีผลต่อตัวละครในเรื่องเสมอ มาพูดถึงจุดเด่นจุดด้อยของเรื่องนี้กันครับ จุดเด่นเลยก็คือความมั่วซั่วในการนำเสนอและมิติของตัวละครครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอก ความรู้สึกของการดูแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ย จะเหมือนกับการที่เขาพาเราไปนั่งรถไฟเหาะอารมณ์ บางตอนก็บันเทิงสุดขีดเลย บางตอนก็อบอุ่น บางตอนก็มีความชวนให้คิดความจิกกัดสังคม บางตอนก็เศร้าจนเราต้องหันมามองตัวเองว่า เราจะปล่อยให้ชีวิตเนี่ยเป็นเหมือนกับการ์ตูนที่เรากำลังดูอยู่ไหม ความมั่วซั่วเนี่ยมันทำให้ Rick and Morty เป็นแอนิเมชันไซไฟที่เหนือจินตนาการมากๆใน part ของการเล่าเรื่องครับ แต่ละตอนที่เราเข้าไปดูเนี่ย เขาจะทำการเกริ่นก่อนเข้า intro ไว้เสมอว่าตอนเนี้ยจะเกี่ยวกับ conflict ประมาณไหนเรื่องเกี่ยวกับอะไร ซึ่งพอเขาเกริ่นมาแล้วเนี่ย ความสนุกของมันก็คือเราจะต้องมานั่งลุ้นกันว่า conflict ในตอนนี้เนี่ยทางผู้สร้างจะพาเรากาวไปได้แค่ไหน จะพาให้มันหลุดโลกเกินเบอร์ไปได้ขนาดไหน พาให้มันดราม่าไปได้ขนาดไหน แล้วมันจะจบยังไง
All right, Morty, pack your shit. That's only gonna keep him down for a little bit, Morty. You f***ed with squirrels, Morty. We got a good 5 minutes before they're backing up on our ass, Morty. We have to pack up and move to a new reality, Morty. You know, I said we can only do that a couple of times. We're f***ed over here.
นอกจากนี้นะครับใน part ของมิติตัวละครเนี่ยเราจะสามารถเห็นการพัฒนาของตัวละครเรื่องนี้ได้ในแต่ละซีซั่นอย่างชัดเจนเลย อย่างเช่นมอร์ตี้สมิธนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะเรียกริกว่า Grandpa ริกหรือว่าคุณตาริกนี่แหละ แต่ว่า ช่วงหลังๆเนี่ยเขาก็จะเรียกแค่ริกเฉยๆแล้ว เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเขายังมองริกอย่างเคารพอยู่ เขายังมองริกว่าริกเหนือกว่าริกน่าเคารพต้องทำตามริก แต่ว่าในซีซั่นหลังๆเนี่ยเขาจะเริ่มเจอเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าริกมันไม่ใช่คนน่าเคารพขนาดนั้น จุดด้อยของแอนิเมชันเรื่องนี้หลักๆเลยนะครับ มีอยู่ 3 อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือ ตรรกะ อย่างที่2คือศีลธรรม อย่างที่3ก็คือการจัดวาง episode ตรรกะและศีลธรรมเนี่ยจริงๆเป็น2คำที่ไม่น่ามาอยู่ด้วยกันเลยนะครับ แต่ก็เป็น2คำที่คุณจะต้องเก็บมันใส่ลิ้นชักไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูแอนิเมชันเรื่องนี้ให้สนุก เพราะว่าถึงชื่อมันจะเป็นแอนิเมชันไซไฟก็ตาม แต่ว่าหลายครั้งเนี่ยทีมผู้จัดเขาก็โยนตรรกะทิ้ง แล้วก็โยนอะไรก็ไม่รู้ใส่เข้ามา โดยที่ใช้ตรรกะที่ว่า ดูๆไปเหอะ เดี๋ยวมันก็ make sense เอง อะไรอย่างนี้อยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นคำแนะนำของผมนะครับ ก็คือถ้าเราจะดูแอนิเมชันเรื่องเนี้ย อย่าไปคิดตามมันเยอะ มันเป็นแอนิเมชันไซไฟก็จริง แต่มันไม่ได้วิทยาศาสตร์จ๋าขนาดนั้น ถึงศัพท์มันจะดูวิทยาศาสตร์จ๋ามากก็ตาม เพราะฉะนั้นดูเอาสนุกดูเอาบันเทิงครับ ไม่ต้องซีเรียส เรื่องต่อมาที่จะพูดถึงก็คงจะเป็นเรื่องของศีลธรรมภายในเรื่องเนี่ยครับ จริงๆคำว่าศีลธรรมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ วัดได้ยากมากๆนะครับ ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรถูกอะไรควรไม่ควร เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นแอนิเมชันสำหรับผู้ใหญ่เนี่ย มันมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆจริงๆครับ เพราะว่ามันมีทั้งมุกที่เกี่ยวกับเพศ การฆ่ากัน ยาเสพติด ด้านมืดของสังคม และเรื่องสุดท้ายนะครับสำหรับข้อด้อยของแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยก็คือการจัดลำดับของ episode อย่างที่บอกในช่วงต้นคลิปครับว่าแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยการเล่า conflict ต่างๆจะขึ้นอยู่กับผู้กำกับว่าอยากจะเอามันกลับมาเล่าตอนไหน บาง conflict เนี่ยมันเป็น conflict ที่จริงจังมากๆ น่าสนใจน่าติดตามมากๆ ดีมากๆ แต่ว่าเขาไม่เอามาเล่าต่อ หลายๆ ครั้งเนี่ยการดูแอนิเมชันเรื่องนี้สมมุติว่า EP 1 มันเป็นเนื้อเรื่องที่จริงจังเข้มข้นมากๆ EP 2 อาจจะเป็นการเล่าเนื้อเรื่องอื่นในเหตุการณ์อื่นที่อื่น โดยที่ตัวละครเนี่ยผ่านเนื้อเรื่องนั้นมาแล้ว แล้วก็ไม่ได้เล่าต่อจากเนื้อเรื่องเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเลย แบบไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลย ก็เกิดขึ้นได้บ่อยๆในซีรีส์นี้ครับ ซึ่งผมมองว่าตรงเนี้ยใครที่รู้สึกว่าแอนิเมชันหรือว่าซีรีส์ที่มีความยาวหลายตอน พอจบ1ซีซั่นมันควรจะเล่าทุกอย่างให้กระจ่างชัดเฉลยปมทุกอย่างแล้วเนี่ย อาจจะรู้สึกขัดใจกับวิธีการเล่าเรื่องของแอนิเมชันเรื่องนี้ได้ อาจจะไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่ ใน section สุดท้ายนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าใครบ้างที่น่าจะเหมาะกับแอนิเมชันเรื่องนี้ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณเคยดูซีรีส์ตลกซีรีส์ comedy ที่ มีการส่อเสียดบ้าง อย่างเช่น Brooklyn Nine-Nine หรือว่า The Office นะครับ หรือว่าแอนิเมชันผู้ใหญ่ที่ มีการจิกกัดสังคม มีการเล่นมุกเกี่ยวกับ sexual ชาติพันธุ์ต่างๆ เล่นมุกเกี่ยวกับศาสนา อย่างเช่น The Simpsons หรือว่า Family Guy มาก่อนเนี่ย หรือว่าคุณเป็นคนที่กำลังตามหาการ์ตูนตลกที่สามารถดูได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องดูตอนต่อตอน ไม่จำเป็นต้องดูครบซีซั่น ไม่จำเป็นว่าจะต้องดูซีซั่น1แล้วไปต่อซีซั่น2 หรือว่าต้องการหาการ์ตูนที่ดูไปทำอย่างอื่นไปด้วย ไม่ต้องคิดอะไรมากดูชิวๆ ผมว่า Rick and Morty เนี่ยอาจจะเป็นแอนิเมชันที่เหมาะสำหรับพวกคุณครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคำว่าเหมาะหรือไม่เหมาะชอบไม่ชอบเนี่ย คนที่สามารถตัดสินใจได้ดีที่สุดก็คือตัวคุณเองครับ ผมทำได้แค่แสดงความคิดเห็นส่วนตัวว่า ถ้าคุณชอบแอนิเมชันชอบหนังหรือชอบซีรีส์เนื้อเรื่องประมาณนี้ประมาณนี้มาก่อนเนี่ย หรือว่าคุณไม่มีปัญหากับมุกประมาณนี้ การเล่าเรื่องประมาณนี้ คุณเนี่ยก็อาจจะชอบ Rick and Morty เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็ยังขอแนะนำว่าคุณก็ควรไปลองดูสัก 1 หรือ 2 ตอนของซีรีส์นี้ก็ยังดีครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยการรีวิวของผมก็อาจจะไม่ cover เนื้อหาทั้งหมด บางทีเนี่ยคุณอาจจะได้พบความชอบใหม่ๆ รสนิยมใหม่ๆจากแอนิเมชันเรื่องนี้ก็เป็นได้ครับผม ส่วนสำหรับใครที่ไปดูมาแล้วรู้สึกยังไงชอบไม่ชอบติดใจตรงไหน หรือใครที่ดูอยู่แล้วแล้วก็อยากแนะนำแอนิเมชันเรื่องอื่นที่เป็นแนวๆนี้ให้ผมไปดูไปรีวิวเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ